มันเห็นนั่นมันใหญ่
มันใหญ่เลย enjoy มากเลย
ชอบไหมคะชอบอ่ะลูก
ชอบมากเลยครับแม่ครับ
อื มนะทำไมป้าบีเก่งใช่ไหมป้าบีเลือกให้เนาะ
อืมอืม อื ม
โหกลับรถเองเลยเหรอลูก มา พามันไปไหนดีลูก อย่างนี้แหละจะอันตรายนะ
<laughs>
น้องคุณลูกมันไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนะลูก ในที่สุดน้องคุณก็ทำอย่างที่น้ำบี
บืนบืน
ฮะ
เมื่อกี้ลูกบืนบืน
มันจะเอาขาถ่ายเลยลูกจะเก่งไปเกินไปแล้วไหม
น้องคุณ บืนบืน
นั่งด้วย